คุณคิดว่า เด็กคณะดุริยางค์สามารถทำอะไรเพื่อสังคมได้บ้าง
และนี่ค่ะช่วงนี้นะคะ เราก็กำลังช่วยกันขนของเพื่อที่จะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิคุณพ่อเรกันนะคะ
ของเยอะกันมากเลยนะครับผมอันนี้เพื่อนยิ้มนะครับ เพื่อนยิ้มหล่อสวยกันทีเดียวเชียวเลยนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะคุณกิติคะเรากำลังจะขึ้นรถบัสแล้วค่ะ ที่ตอนแรกบอกว่าเป็นมินิบัสนะคะแต่ตอนนี้ ไปขึ้นรถกัน
แล้วเรากำลังเดินทางไปที่โรงเรียนเด็กพิเศษคุณพ่อเรจังหวัดชลบุรีกันนะครับ
ให้นานให้เราอยู่ใกล้กัน ส่งสัมผัสถึงกันจวบจนข้ามคืน
และในที่สุดพวกเราก็ถึงมูลนิธิคุณพ่อเรกันแล้วค่ะ น้องๆเด็กกลุ่มพิเศษนะคะต้อนรับพวกเราอย่างดีมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการจัดแจงข้าวของที่พวกเราเตรียมกันมานะคะ น้องๆน่ารักกันมากๆเลยค่ะ ก็เลยชวนน้องๆเล่นทำหัวใจนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ชวนน้องๆเล่นกับกล้องค่ะ น่ารักมากๆเลย
เอาที่ชื่อซอนนะครับซอน
พี่ซอน
โดเรมีฟาซอน
พี่ซอนเอาขอเสียงปรบมือให้พี่ซอนหน่อยค่ะ
พี่มาถึงปุ๊บ เห็นน้องๆครั้งแรกพี่ก็รักเลย ไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงทางเลยกว่า แต่วันหนึ่งฉันพาไปพบเธอตรงนั้น ดวงใจมันเดินมันนอนฉันคอย แต่ที่นั้นฉันรักเธอทันใด รักแต่พบแท้ที่เป็นเปลี่ยนไป เพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นชี มีสัตว์ตัวนึงน่าสงสารมากเลย
สัตว์อะไรอ่ะพี่ซอน
เขาอยู่ในทะเลครับ
เอ้า อะไรอยู่ในทะเลปลาปูหอย
เป็นวาฬครับ
ไม่วาน รู้จักปลาวาฬไหมคะรู้จักไหม
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายตามมาที่จะใช้เสี้ยวเวลากว่าที่เป็น
แต่ใครลงได้จะลงได้
พยายามแล้ว แต่ข้าชามันลอยกลับ หัวใจเคยเรียนรู้มาก่อนแต่อ่อนเธอทำใจ
พักจากช่วงคอนเสิร์ตมาเป็นช่วงสันทนาการกันบ้างแล้วกันนะครับ เล่นกับน้องๆไปแล้วกันนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห ดูมีแสดงมายากลด้วยนะครับผมมีดอกไม้ออกมาด้วยว้าว ข้างหลังนี่อะไรโอ้โหงูหรือเปล่า ยาวเกินไปแล้ว จังหวะนี้ไปแล้วครับ ไปต่อไปต่อครับวิ่ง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 เต้นรำกันสนุกสนานนะครับผม ดึงชักเยอะนะครับผมดึงแข่งกันนะครับผม ฮึบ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 เอาท่องคาถา เอาตกไม่ตก เอาตกไม่ตกข้างหลังก็พี่แกล้งนะครับผมเอาตกไม่ตก
การบริจาคในวันนี้ได้แสดงให้เราเห็นว่าทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สังคมที่ดีได้ เพียงแค่การแบ่งปันเล็กๆ น้อยๆ และแสดงให้เห็นว่าเด็กดุริยางค์สามารถใช้เสียงดนตรีในการช่วยเหลือสังคมได้ เสียงดนตรีไม่เพียงแต่เป็นการแสดงความสามารถของพวกเรา แต่เป็นเสียงที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจ ที่พวกเราต้องการให้ทุกคนได้ยิน ไม่เพียงแต่สร้างความสุขให้กับผู้ชม แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนว่าการช่วยเหลือนั้นมีได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีหรือการแบ่งปัน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผอ.มูลนิธิคุณพ่อเรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาทำโครงการดนตรีพี่เพื่อน้องกันนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวณัชชาบรรเจิดวรกุลค่ะ รหัสประจำตัว 671010126 ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตผอ.แนะนำตัวสักนิดหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะครูต่ายนะคะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการเด็กพิเศษพระมหาไถ่นะคะ ซึ่งศูนย์พัฒนาการเด็กพิเศษพระมหาไถ่เราอยู่ภายใต้มูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการและก็มูลนิธิคุณพ่อเลนะคะ มูลนิธินี้ตั้งมาเมื่อปี 2513 ก็ 50 กว่าปีแล้วนะคะของมูลนิธินะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งก็คือคุณพ่อเล
ค่ะ
ปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ก็ 21 ปีที่คุณพ่อเสียไป
อืมค่ะ
แต่ในโครงการต่างๆของคุณพ่อไม่ใช่มีแค่โรงเรียนเด็กพิเศษคุณพ่อเลอย่างเดียว เรามีโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่
ค่ะ
เรามีโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น มีที่หนองคายอีกแห่งหนึ่งนะคะ เป็นโรงเรียนสำหรับผู้พิการทางด้านร่างกาย
อ๋อ
เรามีโรงเรียนสอนคนหูหนวกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีบ้านเด็กสำหรับเด็กกำพร้าก็คือหมู่บ้านเด็กคุณพ่อเลนะคะ
อ๋อ ค่ะ
มีปัจจุบันมีผู้มารับบริการทั้งหมดเนี่ยของคุณพ่อลูกๆของคุณพ่อเนี่ย 850 ชีวิต
โอ
รวมทั้งห้มดหลายโครงการอยู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ทีนี้โรงเรียนเด็กพิเศษคุณพ่อเลเนี่ยเป็นโครงการสุดท้ายที่คุณพ่อได้วางแผนที่จะสร้างไว้ ก็คือง่ายๆในงานของคุณพ่อเนี่ยในเรื่องของการช่วยเหลือผู้คนเนี่ยครบทุกประเภทของความพิการเลย
อืม
ปัจจุบันเรามีน้องๆทั้งหมดเกือบ 170 คน
อืมอ
ค่ะ เป็น
ืม
โรงเรียนอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาป.1 ถึงป.6 ในอนาคตเรากำลังจะขยาย เราจะขยายด้านข้าง เพื่อที่จะรองรับในระดับชั้นมัธยมศึกษา ซึ่งน้องๆเหล่านี้ถามว่าเราฝึกอาชีพแล้วไปไหน ฝึกอาชีพเราหางานทำให้ด้วย
โอ
นะคะ ปัจจุบันเรามีน้องๆที่
้
จบจากเราแล้วเนี่ย แล้วก็ฝึกอาชีพในส่วนของศูนย์พัฒนาการเด็กพิเศษเนี่ย
ค่ะ
อาชีพที่เราฝึกให้คืออาชีพบริการโรงแรมถ้าเราเห็นตรงนี้เรามีที่พักด้วยสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
น้องๆเหล่านี้ก็ไปทำงานไม่ว่าจะเป็นเบลบอย เป็น เมดดูแลเรื่องความสะอาดดูแลห้องประชุม
อืม
งานซักรีดงานบริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะเราก็จะเห็นว่าน้องๆเหล่านี้ถึงแม้จะเป็นเด็กสติปัญญานะคะเราอาจจะมองว่าเขาทำอะไรได้
ค่ะ ค่ะ
มันมหัศจรรย์ค่ะเราพิสูจน์มาแล้วว่าน้องๆเหล่านี้เมื่อตอนปี 63 เนาะก็เป็นช่วงของโควิด
ค่ะ อืม
ค่ะผู้ปกครองหลายท่านอาจจะไม่มีงานทำอาจจะตกงานหรือว่าบางคนก็
ค่ะ
บริษัทถูกยุบไปเราก็ได้น้องๆเหล่านี้ค่ะ support ทางครอบครัว
อื ม
คุณพ่อเล บอกว่าถ้าเราทำงาน ในสิ่งที่เรารัก เราทุกๆวันเราจะไม่ถามหาวันหยุดเลยเพราะทุกวันคือวันทำงาน
อืม
ตื่นเช้ามาเราก็ได้ทำงานกับ กลุ่มคนที่เรารักนะคะ
ค่ะ
ในงานของมูลนิธิคุณพ่อเล ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับคนที่มาใช้บริการนักเรียนที่มาเรียนกับเราไม่มีค่าเทอม เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราถึงอยู่ได้ เราอยู่ด้วยได้ด้วยความศรัทธาเราอยู่ได้ด้วย ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนที่มา support น้องก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการ support การมีส่วนร่วมในสังคมที่มาช่วยในทำกิจกรรมหรืออะไรที่
ยินดีมาก
ขาดเหลืออะไรเราแค่บอกว่าเรากำลังจะทำอะไรแล้วก็ผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงทุกคนยินดีให้ความช่วยเหลือแต่น้องๆในระดับชั้นประถมน้องๆอยู่ในสังกัดของสช.ตรงนี้ก็จะมีเงินอุดหนุนแต่ค่าบริหารต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าทางมูลนิธิก็ต้องเป็นคนหามา
ค่ะ ก็เรียกได้ว่า น้องๆนี่แต่ละคนวันนี้ที่พวกเราได้มาบริจาคมาเยี่ยมเยือนกันก็ไม่แพ้เรียกได้ว่าพวกหนูนี่บางทีแรงยังสู้ไม่ได้เลย
เนาะพลังเขาเยอะ
เก่งมากทั้งแบบว่า เต้นร้องบางคนก็มีเล่นดนตรีได้ใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่คุณผอว่าก็คือน้องๆได้มีการ
ค่ะ
โตไปก็ได้
ทำงาน
ทำงานได้ฝึกอาชีพค่ะพวกเราก็ดีใจมากๆที่ได้มา
ค่ะ
แวะมาเยี่ยมเยือนแล้วก็ได้มาสร้างรอยยิ้มกับน้องๆเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณผอมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณเช่นกันนะคะขอบคุณแล้วก็ดีใจมากที่เห็นคนรุ่นใหม่อย่างนักศึกษาเราเนี้ยได้มาสนใจในกิจกรรมของครอบครัวแทนที่จะไปหากิจกรรมอะไรที่สนุกสนุกข้างนอกแต่ก็ไม่ลืมน้องๆที่นี่ยังมาให้โอกาสมาเยี่ยมเยียนมามอบรอยยิ้มให้แก่กันและกันในวันนี้ขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
คุณคิดว่าอาหารมื้อนี้ราคาเท่าไหร่คะ
120,000
คุณคิดว่าอาหารมื้อนี้ราคาเท่าไหร่คะ 8,440อาหารมื้อนี้ราคาเท่าไหร่ 8,640พี่คะมีล้างจานไหมคะ มึงบอกราคากันมึงบอกราคากัน 7,500อาหารมื้อนี้ราคาเท่าไหร่
5 บาท
อาหารมื้อนี้ราคา 8,500 ราคาเท่าไหร่
280,000
อาหาร
ใกล้สุดใจ ใกล้สุดใจ2,500,000
มึงว่า
8
แปด
แปดอะไร
ล้านแดงกินปะ
10อะไร
ขอบคุณโลกนี้ ที่ได้ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้ง